โอเคสวัสดีครับวันนี้ก็จะมาสโจทย์ถึงเรื่องการหมุนเนาะ ซึ่งก็จะได้เป็นพื้นที่ใต้เส้นโค้งนี้นะครับหมุนแล้วก็จะออกมาเป็นปริมาตร สำหรับใครที่อยากลองทำนะครับกด pause แล้วลองทำดูก่อนได้แต่ใครที่ทำเสร็จแล้วหรือว่าจะดูเฉลยก็มาเลยนะครับ อะข้อหนึ่งก่อนเราวาดรูปกันนะครับก็คือ y เท่ากับ log x ใช่เปล่า ประมาณนี้ ซึ่งมันตัดที่1ถูกไหมครับ อันนี้คือ x เท่ากับ1เนาะต่อมา y เท่ากับ0ก็คือเส้นแกน x นั่นแหละนะครับแล้วก็ x เท่ากับ2ก็คือแนวนี้นะครับ มันห่างกันดังนั้นปริมาตรที่จะหมุนก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ ดังนั้น เราก็จะคิดเป็นปริมาตรจริงๆถ้าตามตรงเนาะก็มันคือปริมาตรทั้งหมดแล้วก็หักออกด้วยรูด้านในถูกไหมครับแต่ก็ อาจจะไม่ได้ detail มากเนาะดังนั้น พี่ก็เราก็เลยจะใช้ ก็เอามาลบกันปกตินะครับก็คือ <coughs> ปริมาตรเนาะ มันเท่ากับ integrate นะครับ dy ใช่ไหมก็คือตั้งแต่0ถึง log 2คือตรงนี้ถึงตรงนี้นั่นเอง เมื่ออะไรครับ pi กำลัง2เนาะก็คือ pi ข้างหลัง ก็คือตัวนี้2กำลัง2ลบด้วยก้อนหน้าคืออะไรครับ ตัวนี้ก็คือ pi x กำลัง2ถูกไหม ก็คือ pi x กำลัง2คือ e กำลัง 2y นั่นเองนะครับ แล้วก็ dy ถูกไหมนะครับเราลองดูกันก็คือคนนี้ก็จะได้เป็น4 pi y เนาะ แล้วลบข้างหลังจริงๆถ้าเราจำได้นะครับก็คือ e กำลัง 2x integrate มาก็จะได้เป็น1ส่วน2 แล้วก็ e กำลัง 2y เหมือนเดิม คือ0ถึง log 2ก็คือจะเป็น4 pi log 2ลบด้วย log 2แทนค่าเข้าไปนะครับ log 2ก็คือ4ก็คือ2 pi เนาะแล้วก็ลบอีกทีก็คือบวกด้วย1ส่วน2 pi นะครับเพราะมี0ตัวนี้นั่นเองเนาะ ถ้าใครลืมก็อาจจะต้องผ่านกัน โอเค ดังนั้น เราก็แทนค่าเนาะ คือจริงๆไม่ต้องแทนค่านะเป็น4 pi log 2แล้วนี้ก็ลบ3ส่วน2 pi นะครับส่วนข้อที่2นะครับ y ได้กำลัง3เนาะ อึ๊บ แต่ y มันจะประมาณนี้ถูกไหม ก็ y เท่ากับ8เนาะ อืม x เท่ากับ0อาโอเค มันก็จะเป็นโซนนี้ถูกไหม คิดว่านะครับแล้วก็หมุนรอบแกน x เนาะก็คือจะเป็นแนวนี้เหมือนเดิมถูกไหม ตอนแรกนะครับ ก็จะได้เป็น อืม ก็จะต้องเป็น v นะครับ integrate ตั้งแต่และอย่างที่อยู่ช่วง dx เนาะก็คือ x ตัวสุดท้ายคือ y คือ 8 ใช่ไหมแสดงว่า x คือ 2 ก็ต้องเป็น 0 ถึง 2 นะครับเราก็คูณ r เนาะไม่ใช่ มันคือรอบแกน x ใช่เปล่าโอ้รอบแกน อาเมื่อกี้มันวิดีโอมัน lag ไปนิดหนึ่งนะครับงั้นมาต่อกันเนาะก็คือถ้ามัน y นะครับ x กำลัง3ใช่ไหมแล้วก็y เท่ากับ8เนาะอืมเราวาดดอกกราฟกันก่อนเนาะอืมครับแต่คนอาจจะเห็นเมื่อกี้ไปแล้วใช่ไหม <laughs> โอ้โทษครับมันลื่นแล้วก็ x y เท่ากับ8เนาะแล้วก็ x เท่ากับ0มันได้จุดนี้นะครับแล้ว integrate รอบแกน x ใช่ไหมนี่แปลว่าอันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ปึ๊บๆแล้วก็แปะไปเรื่อยๆใช่เปล่าซึ่งเราก็เห็นว่าเฮ้ยมันก็เป็นทรงกระบอกที่มันแหว่งมีรูตรงนี้นะครับดังนั้นเราก็ integrate แบบเดียวกันเนาะก็คือ v นะครับก็คือ integrate เนาะ dx ใช่เปล่า a ก็คือตั้งแต่0ตรงนี้ไล่ไปถึงสุดท้ายตรงนี้ถูกไหมครับก็คือไล่เลย0ไปถึง2 dx ถูกไหมครับก็คือเอาข้างบนลบข้างล่างเนาะข้างบนคือ y คือ8ถูกไหมข้างล่างคือ x กำลัง3เนาะแต่จริงๆอย่าลืมนะครับว่ามันต้องคือมันไม่แค่ความสูงเนาะคือมันเป็น pi r กำลัง2ถูกเปล่า pi 8กำลัง2ลบด้วย pi y กำลัง2ใช่เปล่าก็คือ x กำลัง6แบบนี้นะครับไม่ใช่แค่เอาปลายลบต้นอย่างเดียวแบบที่เคยทำนี่ไม่ใช่นะครับอันนั้นหาพื้นที่เฉยๆเนาะก็คือเป็น0ถึง2 64 พายลบ pi x กำลัง6ใช่ไหม dx ก็ได้เป็น64 pi x ลบ pi ส่วน7 x กำลัง7นะครับ0ถึง2เนาะ0ตัดทิ้งก็คือ128 pi นะครับลบเอ่อแป๊บหนึ่งนะ x กำลัง7ก็คือถ้าเป็น2ใช่ไหมก็128เลยไหม128 pi ส่วน7นะครับก็จะเป็นเอามาลบกันเนาะก็คือมันจะเป็น6ส่วน7ใช่เปล่าแล้วก็6 pi ส่วน7เนาะคูณ128นะครับแล้วก็จะได้เป็น7 2ใช่ไหมถ้า120คูณ6ได้720แล้วก็คูณ8อีกทีหนึ่งใช่ไหม48ก็จะเป็น768 พายส่วน7นะครับเป็นคำตอบต่อไปที่ถ้าชอบคลิปนี้หรือว่าอยากให้กำลังใจกันก็กดแชร์กดไลก์กดคอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับจะได้แบบเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ใครที่มีเรื่องโจทย์สงสัยสามารถพิมพ์ถามในคอมเมนต์หรือว่าส่งมาใน direct IG นะครับที่อยู่ในใต้ description ก็ได้นะครับ